งูชนิดใดพ่นพิษได้ไกลที่สุด พี่โก้ตอบจงอางครับ พี่หอยตอบจงอางครับ ครูเงาะตอบงูเห่าอีสานครับงูที่พ่นพิษได้ไกลที่สุดคืองูอะไรลูก
งู
แป๊บนึงนะเราดูรายการทีวีบ่อยนะ
ดูพี่ปัญญาหรือเปล่าเนี่ย
ให้ลุ้นไงให้ลุ้นไง
เราติดจากคุณอาปัญญาวะเนี่ยเราดูรายการอะไรมาเนี่ย
แล้วเดี๋ยวนี่เมื่อกี้บอกงูเนี่ยเดี๋ยวพอเปิดปากมา
งู ถูกต้อง
เดี๋ยวซ้อมอย่าเพิ่งเฉลยจริงนะเราทำท่าคำตอบคือ คุณตอบคือ นี่ดูช่องเวิร์คพอยต์บ่อยใช่ไหม ดูช่องเวิร์คพอยต์บ่อยนะเราอ่ะเตรียมตัวนะลูกงูที่พ่นพิษได้ไกลที่สุดคืองูอะไรลูก งู
งูเห่าอีสานครับ
งูเห่าอีสานครับ
และผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในโจทย์ข้อนี้ ก็คือพี่นิกอสรพิษวิทยา ผู้เชี่ยวชาญเรื่องงูและสัตว์เลื้อยคลาน เจ้าของช่องนิค wildlife ที่มีผู้ติดตามกว่า 2 ล้านคน
และคำตอบที่ว่างูชนิดไหนใน 3 ชนิดนี้นะครับที่สามารถพ่นพิษได้ไกลที่สุดคำตอบก็จะเป็น งูเห่าอีสานพ่นพิษนะครับหรือถ้าจะให้เรียกอย่างเป็นทางการก็คืองูเห่าพ่นพิษสยามรูปแบบสีน้ำตาล คืองูชนิดนี้เนี่ยจะสามารถแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบอย่างชัดเจนก็คือรูปแบบแรกนะครับรูปแบบสีน้ำตาลที่เรียกว่างูเห่าอีสานพ่นพิษนะครับก็จะเป็นชื่อท้องถิ่น รูปแบบที่ 2 จะเป็นรูปแบบสีดำนะครับก็จะพบทางภาคตะวันตกของประเทศไทย รูปแบบที่3นะครับจะเป็นรูปแบบสีด่างที่พบในภาคกลาง นะครับซึ่งทั้ง3รูปแบบเนี่ยก็จะมีลักษณะโครงสร้างเขี้ยวพิษที่มีความพิเศษกว่างูพิษทั่วไปนั่นก็คือลักษณะตำแหน่งของรูเขี้ยวพิษเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงกลางเขี้ยวด้านหน้านะครับแล้วก็องศานะครับของรูน้ำพิษเนี่ยมันเป็นการเอื้อให้กับการพ่นพิษได้สูงแล้วก็ไกลนั่นเองครับ ซึ่งการพ่นพิษของงูเห่ากลุ่มนี้สามารถพ่นได้ไกลเกือบ2 เมตรเลยทีเดียวนะครับดังนั้นต้องระมัดระวัง ส่วนกรณีงูจงอางแล้วก็งูแมวเซานะครับจะใช้วิธีการกัดแล้วก็ฉีดพิษเข้าสู่ร่างกายของศัตรูครับ